เออ
ถ้าเราเกาหลีจะหน้าตาดีกว่าพระเอก
อ่ะถูกต้องอ๋อดีไหมล่ะดีไหมล่ะ
ไม่ได้เหรอ
เออเนื้อเนื้อหาเพลงนี้เป็นยังไงคะ
เนื้อหาของเพลงนี้ก็จะพูดถึงพูดถึงความรักที่เสียสละครับผมถ้าอธิบายลงลึกกว่านี้ก็น่าจะเป็นเหมือนการที่เราไปแอบรักใครสักคนหนึ่งแต่คนที่เราแอบรักเนี่ยเขามีเจ้าของอยู่แล้ว
อืม
การที่เราได้มาเจอเขาคือช่วงที่เขาทะเลาะกันเขาจะมาปรับทุกข์มาระบายกับเรา
อืม
ซึ่งเฮ้ยเราดีใจเราได้เจอเขา
อ่า
แต่พอมองความเป็นจริงแล้วไม่เจอดีกว่า
อืม
เพราะว่าถ้าการที่ไม่เจอแสดงว่าเขามีความสุขดีเขาไม่ทะเลาะกัน
อืม
เราก็ยอมเหงาก็ได้
อืมนะคะไอ้เนี่ย
ติดแบบนี้พูดโปรโมทเพลงตัวเองบ้าง
เอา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 สิสิ
ครับผมสำหรับเพลงโสดกับปอย
เออเอาเอาเอานิดนึงเอาเสียงเสียงเข้ามานิดนึง
ครับสำหรับเพลงโสดกับอยู่กับปอยนะครับก็เป็นเพลงที่เหมาะกับคนหน้าตาดีครับผมเป็นเพลง
เฮ้ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องว่าของใครพูดถึงเรื่องราวในเพลง
เออเออ
เอาเอาคนอื่นไปเลย
ปรับโหมดนิดนึงอย่างของพระชาเมื่อสักครู่นี้ที่เปิดไปนี่เพลงโลกใบใหม่ไม่มีเธอ
ครับสำหรับเพลงโลกใบใหม่ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะนี่เราไม่ได้เล่นเกมว่าเราก็เพลงใช่ป่ะคือมันพูดถึงว่า คือบางครั้งเนี่ยค่ะการที่เรามีใครสักคนหนึ่งอยู่ในชีวิตด้วยกันแต่ว่าผลปรากฏว่าอ้าวเธอไม่ได้เธอไม่ได้ช่วยชีวิตอะไรของฉันดีขึ้นเลยแล้วก็ถึงแม้ว่าจะพยายามเป็นคนฝ่ายเป็นฝั่งพยายามเองก็ตามแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะก็เลยบางทีก็ขอลาแล้วขอไปมีโลกใบใหม่ที่ไม่ได้มีคนคนนี้อยู่ดีกว่าใช่ไหมคะน้องนนท์
เราจะเห็นด้วยกับเรื่องอ่ะแล้วของนนท์นะคะ
ก็สำหรับเพลงนี้
ครับครับก็สำหรับเพลงนี้นะครับก็เป็นเพลงที่คิดว่ามิตรรักแฟนเพลงทุกท่านนะครับอาจจะยังอยู่ในความทรงจำนะครับกับเพลงไม่สนิทนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับที่เวอร์ชันร้องมันนะฮะก็ซิงเกิลนี้ก็ใช่เพลงนี้ก็พูดถึงคนที่แอบรักเพื่อนนะครับพูดง่ายๆคือเพื่อนไม่เอานะฮะไม่เกี่ยวอะไรกันแค่แอบรักเฉยๆครับแล้วก็เรารู้สึกว่าเราไม่อยากบอกบอกไปนะครับซึ่งเพลงนี้ก็จะแสดงความรู้สึกในด้านของในด้านของเดี๋ยวผมบอกว่าหนึ่งผมบอกว่าหนึ่งครับก็เพลงนี้นะครับก็จะพูดถึงความรู้สึกที่ที่อึดอัดนะครับที่รักเขาแต่พูดไม่ได้นะฮะซึ่งเพราะว่าเรากลัวว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้พูดกับเขานะครับผมตอนนี้ผมแหบมากเลยครับผมสากในคอมากฮะ
นี่มันก็นี่ไงคือ character ของแต่ละคนมันต่างกัน
ใช่
มาทำแบบเฮ้ยเสียงหล่อเหมือนคชาอย่างนี้เราจะไป
สวัสดีครับผมคชาโรบอทครับ
เอออ่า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 
พูดอะไร
เพลงของเพลง
เอามันก็เป็นเรื่องที่เอ่อถ้าสมมติว่าแบบเฮ้ยเราพูดไปปุ๊บแล้วเขาไม่ได้คิดเหมือนเราเราก็จะแบบ
ต่ำไปไหม
รู้สึกว่าใช่เอาเราจะมองแต่
คือเราพูดถึงนอกเขาใช่ไหม
ใช่ไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันใช่ไหม
อ่ะอย่าไปแย่งน้องโปรโมทเอออ่ะอ่ะจบแล้ว
ครับก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับกับเพลงโสดกับปิดกับปอยนะครับ
เดี๋ยวไม่ให้แต่ละคนนะไม่ต้องโปรโมทเพลงตัวเอง
อ่าอ่า
ของคนอื่น เริ่มใหม่จากไหนมา
อ่ะก็ให้ฉันพูดกับ เป็นความรู้สึกที่แบบเอ้ยเสียสละแหละ
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราโอเคเราโอเค
อืม
ทำเหมือนแบบเฮ้ยเราไม่ว่างเฮ้ยเราช่วงช่วงนี้เราเราติดสอบอ่ะเอ้ยเราต้องอ่านหนังสือเฮ้ยเราต้องทำรายงานกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราแบบเรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเห็นเขาเสียใจอีกต่อไป
อืม
และอีกอย่างหนึ่งถ้าสมมติว่าเขาจะไม่ได้ติดต่อมาอีกหรืออะไรอย่างงี้แสดงว่าเขามีคนใหม่
อืม
เราก็ได้มองไกลๆเราก็โอเค
อืม
เออ
เห็นไหมแล้วแล้วเรา
สำหรับเพลงไม่สนิทนะครับ
เฮ้ยเรารักกันมาด้วยกัน
เอามาแล้วกันแล้ว
นี่มันเมื่อไหร่มาถึงเพลงสดกับปอยอ่ะ
เอาฝากเพลงนะครับโสดกับปอยครับฝากโสดนะ
มากระปิดกระปอย
ก็เป็นเพลงดีๆเพลงหนึ่งใครฟังก็มีรสนิยมนะฮะไปฝึกท่าเต้นกันได้ครับผมที่ เอ็ม วี นะครับ search โสดกะปริบกับรอยครับผม ทรูมิวสิก ดอท คอม ก็ได้หรือว่าโทรสองสี่ตัวโทรชื่อเพลงนะครับผมได้ทั้งค่ายเลยครับ
จบแล้วนะคะ
ขอบคุณปอด้วยนะคะวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อน
จ้า
กับปอยครับ
อ่ะอ่ะโปรโมทเพลงของคนอื่นบ้าง เมื่อกี้พัชชาเป็นของพัชชา
แต่กระปิดกระปอย
เออเออ
พี่อยากเห็น พี่อยากเห็น
ครับก็ขอฝากเพลงโสดโสดและความโสดตัดมานะครับเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ดีนะครับ ก็ เอ็ม วี ก็ค่อนข้าง
ไม่เหมือนนะ
นะครับ
พี่วิวข้าวทำไมปิดเสียง
ปิดเสียงนะฮะแล้วก็ปั๊มวิว เอฟ ห้า เอฟ ห้า เอฟ ห้า
ใช่ไหมเนี่ย
ผมจะเล่นบอกตรงว่าสวยมากทำให้ เอ็ม วี นี้ดูดีขึ้นมากเลยนะครับพี่หนิม
ยังไงยังไงเพลงนี้ได้หนิมเอา featuring ด้วยยังไง
ใช่ครับก็คือเหมือนสนิทกับพี่หนิมไปงานด้วยกันบ่อยอะไรเงี้ยเราก็เลยให้พี่หนิมมา
นั่นน่ะสิ
ไม่ถามไม่ถามถามเราจะได้มาไหมล่ะ
เออ
ครับผมก็เรามันชกมาแล้วเพลงพี่หนิมคือตรงกับ character เพลงนี้ด้วยเพลงล่าสุดของเขาก็จะเป็นอารมณ์นี้เลยสนุกสนุกแล้วก็ก็เลยให้มาร่วมด้วยกันแล้วก็เวลาไปงานก็จะได้มี
ทำไมทำไมไม่เอาพี่ไป
นั่นสิ
ลองไหมล่ะ
เพลงอะไรดีรอบหน้า
นิมไหนอ่ะ
ไม่ได้
มิวสิก
ให้เป็นดีว่าแบบเดิมดีแล้ว
นะให้ลุคให้ลุคดูแบบอลังอลังอย่างเงี้ย
ไปไงคะ
คือสวยมานานแต่ขึ้นทางตลอดไปอ่าพี่พีชด้วย
เออเออเพลงต่อไปเพลงต่อไปอ่ะอ่ะโปรโมทเพลงของใครโปรโมทเพลงของพัชชาบ้าง
โอ้โหแล้วผมจะพูดได้ไหม
อ่ะพัชชาอยาก
เมมเต็ม
อ่ะไม่สนิทไม่สนิท
เพลงไม่สนิทของนนทนนท์นะครับผมถ้าถามว่าเนื้อเพลงหรือเนื้อหาของเพลงเนี่ยพูดถึงการแอบรักเพื่อนสักคนหนึ่ง
อ่ะเรียงก่อน
ไม่ที่กำลังเรียบเรียง
โอเคโอเค
กำลังไปได้สวยๆโอ้โหมาขัด
พี่ขอโทษโอเคโอเค
เมมเต็มเข้าใจ
ไม่
แต่ละ
เนื้อหาของเพลงเนี่ยจะพูดถึงการแอบรักเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเราไม่มั่นใจว่าถ้าเราบอกเขาไปเนี่ยเขาจะยังรู้สึกว่ายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าก็มันอึดอัดแล้วสุดท้ายก็ขอไม่บอกดีกว่าเพราะว่าถ้าบอกไปอาจจะเสียเพื่อนไป
โอ้โหไงล่ะไงล่ะนนท์ชัดเจนมากกว่าเจ้าตัว
เฮ้ยนนท์นนท์นนท์พี่เข้าใจ
อะไรนั่นน่ะอะไรนั่นน่ะ
อันนี้มันจะได้อะไรทำไมเนี่ย
ตลกมาก
พูดถึงมิวสิกวิดีโอของแต่ละคนนะคะเมื่อสักครู่นี้อย่างของพัชชานี่แบบเหมาะกับช่วงนี้มากเลยนะฝนตกอะไรอย่างงี้
นี่มันพูดเลยเป็นเป็นหลายเป็นหลายทัวร์แล้วตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะก็เลยก่อนช่วงนี้ไปจังหวัดไหนฝนตกจังหวัด
เฮ้ยเธอเอาเพลงนี้มาไงอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ ดิฉันมีเคล็ดลับดิฉันพกตะไคร้ ไปปัก ปัก
ปักปุ๊บพายุมา
ไอเอี้ยน ไอเอี้ยนไม่ใช่ปิดนะพี่แบบ
ไม่ฉันไม่มีแรง
เออพอเหมาะพอเหมาะ อ่ะมิวสิกวิดีโอของคชาบ้าง
ก็
หุ่นยนต์เล่นยากไหมถึงเป็นตัวเอง
ไม่ตอนแรกอะ
แรงอ่ะ
เดี๋ยวตั้งหลักก่อนนะ
เฮ้ยมันยากนะการทำเป็นตัวเป็นหุ่นยนต์
ตะกี้ตะกี้ผมถึงไหนแล้วนะเป็นหุ่นยนต์ยากไหมหรือเรื่องเป็นตัวเอง ก็ความจริงอ่ะก่อนจะถ่าย เอ็ม วี มีพี่เขาส่งอ่า reference มาให้ดูว่าเฮ้ย robot เต้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะบอกโอ้ไปดูไปซ้อมมาอย่างดีเลย
ทำไมไม่ให้ปอสอนเรื่องเต้น
เออ
ปอก็ใช้แต่เอวเลย ก็พอไปถึงหน้ากอง เอ็ม วี จริงๆแล้วก็ เราก็ทำแบบเขาไม่ได้มันก็ออกเป็นหุ่นยนต์ในสไตล์เราครับผมส่วนเนื้อหาของ เอ็ม วี ก็เรียกได้ว่าดูโตขึ้นกว่า เพลงที่ผ่านๆมาไม่ว่าจะเป็นแค่ของเลียนแบบหรือว่าบ่ายสองแล้วก็เล่นเองเหมือนเดิมนะครับผมก็ใครที่ยังไม่ได้ชมก็ลองหาชมกันดูครับให้ฉันทนเหงาดีกว่าเขาไม่รักเธอ
เราอย่าลืมอย่าลืมนะคะ เอฟ ห้า เอฟ ห้า ไปด้วย
จะเป็นขอบคุณมาก
ให้ผ่านไปสักสามสิบกว่าวิก่อนนะ
อ๋ออ๋อแล้ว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 
นี่ทำไมเธอ
อ๋อจะรู้เคล็ดลับถึงว่าสิมันสิบกว่าล้านแล้วนะ
อ๋อที่บ้านเป็นร้านเน็ตปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าของของ เอ็ม วี ของปอบ้าง
ของผมนะครับก็ เอ็ม วี ก็
ไปปิดค่ายมวยเลย
เป็นสถาบันพละศึกษา
อ๋อ
ใช่ก็ไป แล้วที่นั่นมีแต่พม่านะที่ไปเพราะเป็นช่วงแบบเตรียมตัวของนักกีฬา
อ๋อ
ก็คือไป ใช้สถานที่เขาแล้วก็เราคิด เอ็ม วี ให้มันเหมือนแบบแตกต่างออกไปครับคือปกติเราไม่รู้จะอะไรใส่ไปในเพลงเขาก็สวนกระบี่กับบอยก็เลยแบบเออหาเนื้อเรื่องที่มันแบบมีอะไรหน่อย ต่อยมวยต่อยมวยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ต่อยจริงจังก็ใช้ท่าของเรา
ดีแบบนี้
ก็เป็นเพลงที่ เล่าเรื่องถึงผู้หญิงที่เหมือนเขามีแฟนแล้วแต่ว่า เราก็แอบชอบเขาแล้วเขาก็บอกว่าเราก็โสดแต่จริงๆแล้ว ใช่เหมือนเนียมแนมผู้หญิงแบบที่แบบชอบหวานเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วก็ไม่โสดอะแต่ว่ามา
มาบอกว่าโสดแล้ว
มาอ่อยเราอะไรอย่างเงี้ย
แล้วปอทำไงใส่เกงมวยตัวเดียว
ใช่ครับผม
แต่ว่าซื้อซื้ออะไร
ตอนแรกจะใส่มาแล้วนะครับ
มากอะ
เป็นของ เอ อาร์ นะครับ พอดีตอนตอนช่วงพักคือมาใส่กันหนาวแต่ว่าเขาสั่งใส่แล้วลืมถอด
จริงเหรอ
จริงจริง
อันมัน
เขียวปื้นนั่นแหละ
อยากรู้เลยทำไมถึงใต้
ก็เลยอยู่ในนั้นเลย
คือมันมันเบอร์ที่คืออะไร คิดคือเป็นห่วงใช่ไหม
หวังเวอร์คือเป็นห่วง
ใช่
เอาเพลงของนนท์บ้างอย่างไม่สนิทมิวสิกวิดีโอ
แปลก
แปลกแปลกใจสั่นๆเอออะไรอะไรอะไรอะทำไม
หวังเวิร์นที่คือ
เป็นห่วงห่วงใยหวังเหวิน
ก็ เอ็ม วี สำหรับ
แม่หวังเหวินเรามาเรียนที่นี่
นี่คือคนใต้แล้วภาษา
เอ็ม วี ตัวนี้ก็เป็น เอ็ม วี ที่
ไม่ที่มันภาษา
ค่อนข้างตั้งใจครับแล้วก็งานก็โตขึ้นโตขึ้นกว่าซิงเกิลแรก
คน หวังเหวินก็คุณ
เราไม่เคยไม่เคยตั้งใจ
ตั้งใจตั้งใจครับตั้งใจ
เราเล่นเราเล่น
ก็แต่ว่ารู้สึกว่ามันเป็นตัวเราแล้วก็มันเป็นเด็กๆเด็กๆครับซึ่งซึ่งสำหรับ เอ็ม วี ตัวนี้มันมันก็จะมีความโตขึ้นเพราะผมพูดถึงความรักที่มันซีเรียสมากขึ้นจะจะจะไม่ได้เหมือนซิงเกิลตัวแรกซึ่งค่อนข้างตั้งใจในการทำงานครับถ่ายกันหนึ่งวันเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงก็เพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดออกมาครับแล้วก็ แล้วก็อยากให้ท่านได้ลองชมกันเพราะว่าเพลงนี้ก็ได้เอ่อพี่กันครับพี่กันจากซีรีส์ฮอร์โมนนะครับก็มาช่วยแสดงแล้วก็พี่พี่มาด้วยนะครับก็ตั้งใจกันทุกท่านแล้วก็ถ่ายกันออกมาก็ดีที่สุดครับอยากให้ลองติดตามกันดูครับ
อ่าก็ไปไปดูกันได้สำหรับ เอ็ม วี ของแต่ละคนก็จะมีเพลงใหม่ๆออกมากับการทัวร์แคมปัสครั้งแรกนี่เราได้กลับไปภูเก็ตไหม
ครับ
ได้กลับไปภูเก็ต
ได้กลับไปไหมคนที่ภูเก็ตกลับมาครับพ่อครับดีใจมากๆพ่อขับรถเข้ามาแล้วก็มาเจอกันที่สุราษฎร์ครับแล้วก็พาแม่ไปจากผมนะครับ
แล้วแสดงว่าตอนนี้แม่ตามมาด้วย
ตอนแรกแม่บอกว่าแม่เดี๋ยวแม่จะมาพักด้วย
พ่อมาพักไป
พ่อมาพักไปนะครับ
โอ้เจ้า
ขอบคุณมากๆนะครับ
เออ
เปรี้ยวมากๆ
แม่ดูถูก
พ่อไปแล้ว
ไปแล้วอ่ะ
ขอโทษครับ
เอาเอาจริงๆก็หาดใหญ่ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามาเหมือนแบบมาโชว์หรือมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
ไม่ค่อยได้มาเพราะว่าไม่มีไม่ค่อยมีใครจ้างนะ
ได้มามาหรือเปล่า
ไม่นี่เป็นโอกาสที่ดีนะครับเพราะว่ามีเพลงไม่กี่เพลง
เออเหมือนอย่างกรีนมานี่กรีนเขาไปเที่ยวสวนสาธารณะนู่นนี่นั่นนะนี่กัน
ระวังไว้นะครับคราวหน้าถ้าพี่กินมานะครับระวังติดโรคนะฮะ
เรากำลังพูดถึงกรีน เอฟ
กรีน เอฟ เจ็ดนะไม่ใช่กรีน เอฟ ครับ
อันนั้นจะสวยๆเป็นนางเอกไป
สวยสวยอันนี้กรีน เอฟ เจ็ด
มาทางใต้นี่นนท์แบบมีแนะนำภาษาใต้อะไรยังไงบ้างไหม
แนะนำภาษาใต้เหรอครับ
ไม่ครับ
แต่ละคน
แนะนำอะไรให้ใคร
อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอฮะครับครับ
ยังไงยังไงเออเออคอยแปลมีแบบเป็นวุ้นแปลภาษาส่วนตัวอะไรอย่างนี้อืม
แต่แปลก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ดี
ไม่ใช่ยังไง
ประเทศไทยเป็นอะไรที่ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกที
เออเมื่อกี้ได้ศัพท์ใหม่จาก
เอาผมด้วยเหรอผมด้วยเหรอ
เมื่อกี้ได้ศัพท์ใหม่จาก เอช ไอ ซี ด้วยนี่ใช่ไหม
ครับอะไรนะ
ลาโฮ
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 ลาโฮไม่พี่เข้าใจว่าน่าจะเป็นประมาณเหมือนกับว่าคนเยอะจนแบบไอ้นั่ง
มันโหกใช่
มันพังลงมาเออ
หลา
แปลว่าพัง
หลามันคือหลาที่พักที่พักศาลาคือหลาแล้วก็โหกคือแบบพังลงมาลาโหก
เล่นเยอะใน
อ่าอ่า
จนมันพังเนี่ยซึ่งมันจะแตกต่างกันในแต่ละภาคแต่ละจังหวัดก็จะมีจะมีจุดของเขาว่าไหนคือที่ไหน
เหมือนอย่างเรานี่ถ้าเกิดว่าทำเพลงออกมาก็อาจจะดูใหม่
มาเพิ่ง Wi-Fi
นะคะเวลามานี้
หน้าตาก็ใหม่สุด
จากพี่พี่เพื่อนๆให้คำแนะนำอะไรยังไงน้อง
คำแนะนำอะไรยังไงบ้างแนะนำแล้วเออผมพูดว่าให้คำดีกว่าแต่แนะนำแนะนำไหมนี่ไม่รู้ครับ
อย่างเช่น
อย่างเช่นเหรอ อย่างเช่น
ออกสื่อได้ไหม
บอกแล้วผมเป๊ะมาก
เออเอาอย่างนี้ยังไงเราแนะนำอะไรน้องบ้าง
แนะนำเยอะก็
อย่าเกรง อย่าเกรง
เอาแต่งหน้าแต่งหน้า ผมได้ทำผมเนี่ยคือปอครับก็เร็วๆนี้เดี๋ยวก็จะมีปอซาลอนนะครับ ทำผมเก่งมากเร็วมากๆนะครับต้องบอกเลยว่าสภาพผม
อะไรนะเร็วมากๆ
มันค่อนข้างดื้อมาก ผมผม
เออ
ผมเนี่ยมันค่อนข้างทำยากเหมือนผมผมเนี่ยเพราะว่าหนามันเยอะ
เส้นใหญ่อ่ะ
ใช่ซึ่งต้องใช้ช่างที่ฝีมือพอสมควร
หมดไปกี่กระปุก
โชคโชนนะครับซึ่งก็ได้พี่ปออันนบนะครับเป็นช่างสไตลิสต์นะครับเป็นผู้ออกแบบทรงผมระดับประเทศนะครับ
นี่
เป็นลูกที่สาม
ฉีดสเปรย์จนเป็นมะเร็งนะฮะ
ผมหนักมากเลย
เอาผมทนกั้นหายใจนะสี่นาทีแล้วครับจะช็อกอยู่แล้ว ทนกั้นหายใจนะสี่นาที
เอออันนี้เป็นความน่ารักแค่ช่วงแรกเท่านั้นเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อนะโอเคพักแป๊บนึงนะคะสำหรับในช่วงนี้ขอบคุณนะคะในส่วนของ